อ้าว วันนี้กินอะไรดีจ๊ะ
ฉันเอาเหมือนเดิม
ฉันก็เหมือนกันเร็วๆด้วยนะฉันหิวแล้วว่ะ
จ้า
หืมหอมเนาะ
เออแกจำป้าจุ๋มที่อยู่ฝ่ายบัญชีได้ปะ
อืมจำได้ที่ขี้บ่นแล้วก็ชอบทารองพื้นผิดเบอร์มาเหรอแก ทำไมอ่ะแกจะเมาเรื่องอะไร
คือนางอะไปกู้เงินเจ๊ติ่งที่ตลาดแล้วก็ชอบมาทำอวดรวยที่โรงงานแต่ที่จริงก็ไปกู้มานี่เอง
หืมถึงว่าล่ะนางชอบแต่งตัวอู้ฟู่
เออแล้วแกรู้เรื่องอีออม
เอานี่เข้าได้แล้ว
เออนี่เอวาแกขายข้าวทุกวันน่าจะได้ยินเรื่องชาวบ้านมาเยอะมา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 เมาด้วยกันก่อนสิ
ฉันไม่มีเวลาไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเหมือนพวกแกหรอก ฉันต้องรีบไปทำออเดอร์ต่อ
อันนี้ของฉัน เอากะเพราไก่ไข่ดาวจานหนึ่งค่ะ
ได้จ้ะ กินเผ็ดไหมจ๊ะ
ไม่เผ็ดจ้ะ
แกแกดูยายนั่นดิแต่งตัวมากินอาหารตามสั่งอย่างกับไปภัตตาคารหรู
ตลกอ่ะ คงเป็นพวก wannabe อยากเป็นไฮโซ แต่มีเงินซื้อแค่ของก๊อปงาน mirror
นั่นนั่นแกล้งทำเป็นหูทวนลมไปอีก
คนอะไรมันนามันโหนก
แม่ค้าแถวนี้มีชิสุกับไฮยีน่าด้วยเหรอลายจุดเห็นชัดเชียว
แม่คะเก็บเงินหน่อยจ้า
สองจานก็เก้าสิบบาทจ้ะ
นี่จ้ะ แต่ขอนั่งก่อนนะ อิ่มอ่ะเดินไม่ไหว
พูดถึงเดินไม่ไหวแกเห็นลุงต่องปะ
เออทำไมอ่ะ
เมื่อก่อนอ้วนเป็นร้อยโลเลยนะทำไมถึงผอมลงเป็นสิบสิบโลได้ขนาดนั้น
อืมแต่ก็ได้ยินมาอยู่นะว่านางอ่ะไปตัดกระเพาะมา
ก็นึกว่าคุมอาหารที่แท้ก็ให้หมอช่วยนี่เอง
วันนี้ไม่ไปไหนกันเหรอ
อ๋อพอดีมีกะบ่ายเขาก็เลยให้เบรกยาวสองชั่วโมงอ่ะแล้วก็ไปลงโอทีตอนเย็นแทนถึงได้มีเวลามานั่งเมาเรื่องชาวบ้านนี่แหละ
หวังว่าจะไม่ว่ากันนะ
แม่ค้าคิดเงินด้วยค่ะ
จ้า แป๊บนึงนะ ทั้งหมดห้าสิบบาทจ้ะ
เออ ฉันขอโอนจ่ายได้ไหมคะ
ได้เลยจ้ะ นี่จ้ะ คิว อาร์ code สแกนแล้วขอถ่ายสลิปด้วยนะจ๊ะ
เอ๊ะ ทำไมไม่ได้ล่ะ
อะไรไม่ได้หรอจ๊ะ
แอปมันสแกนไม่ได้นะคะ สงสัยระบบจะล่ม เออ หรือว่าเป็นเพราะเน็ตแม่ค้าหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่นะจ๊ะ เมื่อกี้นี้ฉันยังเล่นได้อยู่เลย
แต่ทำไมของฉันมัน
โอ้ยคุณผู้ดีค่ะ อย่าบอกนะคะว่าโทรศัพท์โดนตัดเน็ตเพราะเอาเงินไปซื้อของแพงๆหมด
มันสแกนไม่ได้จริงๆนะคะ นี่ค่ะ
ว้าแกอย่าไปเชื่อนะ นี่มันมุกเดิมๆของพวกมิจฉาชีพ แหม จะมาหลอกกินฟรีละสิ
เห็นแต่งตัวดีๆแบบนี้เชื่อไม่ได้เลยเนาะพวกสิบแปดมงกุฎ
นี่คุณ
คุณไม่มีเงินสดติดตัวบ้างหรอคะ
เออ ฉันไม่ได้พกเงินสดนะคะ
นั่นไง ทำไมซื้อหวยไม่ถูกแบบนี้บ้างนะมาใช้มุกไม่พกเงินสดอีกแล้ว
นี่ไงคะ ธนาคารส่งข้อความมาว่าไม่สามารถทำธุรกรรมได้
ลมจริงๆด้วยนี่นา ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคุณแค่เอามาจ่ายก็ได้จ้ะ
ไม่ได้นะแล้วถ้ายายนี่หนีล่ะแกจะทำยังไง
เอาอย่างนี้ดีไหมคะ เพื่อความสบายใจ เดี๋ยวฉันให้เลขาของฉันมาจ่ายให้
โอ้ยมันมีเลขาด้วย มิจฉาชีพเดี๋ยวนี้มันพัฒนาเนาะ
ไหนล่ะคะไหนล่ะคะยังไม่เห็นมีใครมาเลย
ฮัลโหลคุณวัน พอดีฉันมีเรื่องนิดหน่อย ใช่ค่ะ ฉันฝากส่งคนมาช่วยทีนะคะ
อุ๊ยนั่นนั่นนั่นมันเรียกพวกมารับแล้ว แกคอยดูนะเยวา ถ้ามีมอเตอร์ไซค์ขับมาเมื่อไหร่ มันก็จะวิ่งไปซ้อนท้าย แล้วก็หายไปกับสายลมชัวร์
มาแล้วครับ ผมมาแล้วครับ ขอโทษทีนะครับที่มาช้า
เอ้าหัวหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หัวหน้ามาทำอะไรที่นี่เหรอครับ
พอดีคุณวันเขาฝากเอาเงินมาให้ลูกสาวของท่านประธานน่ะ
ลูกสาวท่านประธาน
ลูกสาวท่านประธาน
มาจากคุณวันใช่ไหม
ใช่ครับ สวัสดีครับ คุณลูกหมูใช่ไหมครับ
ใช่ ฉันเอง
ผมเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่ได้เจอกับลูกสาวของท่านประธาน
ฮะ
ฮะ
ลูกสาวท่านประธาน
ลูกสาวท่านประธานสสรุปว่าเขาไม่ใช่มิจฉาชีพหรอกแก
ก็บอกแล้วไงว่าฉันไม่ใช่มิจฉาชีพ ทีนี้เชื่อได้หรือยัง
เชื่อเชื่อแล้วครับ
เชื่อเราค่ะ พวกเราต้องขอโทษคุณลูกหมูด้วยนะคะ ที่พวกเราเข้าใจผิด
คือคือพวกเราเป็นห่วงนะครับ ว่าแม่ค้าจะโดนโกง
อะไรเหรอ มีเรื่องอะไรกัน
เปล่าค่ะ ไม่มีอะไร
พวกเราแค่เข้าใจผิดนะครับ
คือว่าคุณคนนี้เขาจ่ายเงินฉันไม่ได้ เพราะแอปธนาคารล่ม ฝนกับไอซ์เขาไม่เชื่อ ก็เลยปรักปรำคุณเขาว่าเป็นมิจฉาชีพ
มิจฉาชีพ นี่พวกเธอกล้าไปว่าคุณลูกหมูเขาแบบนั้นได้ยังไง
ก็พวกเราไม่รู้นี่ครับ ขอโทษด้วยนะครับคุณลูกหมู
พวกเราไม่ได้ตั้งใจค่ะ ยกโทษให้พวกเราด้วยนะคะ
ฉันจะรับคำขอโทษไว้ก็ได้ค่ะ แต่พวกคุณต้องระวังคำพูดให้มากขึ้นด้วย เลิกซะนะคะ นิสัยที่ชอบนินทาคนอื่น เพราะมันจะทำให้ชีวิตพวกคุณแย่ลง
พวกเราจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ พวกเราสัญญา
แต่ฉันจะออกใบเตือนให้พวกเธอ เพื่อให้พวกเธอปรับปรุงตัว และไม่ทำพฤติกรรมแบบนี้อีก
ค่ะหัวหน้า
พวกเราเข้าใจแล้วครับ
ไอ้ปากเราพาซวยแท้ๆเลย
นั่นสิ ฉันน่าจะคิดก่อนพูดโดนใบเตือนเลย
ฮัลโหลจ้ะพ่อ เป็นจังไดมื้อนี้ได้เข้าสวนอยู่บ่ ถ้าอากาศมันร้อนก็นั่งเซาเมื่อยแหน่เด้อเดี๋ยวสิเป็นลมเป็นแล้งเอา ร้านหนูบ่ก็บ่เท่าใดจ้า เฮาก็เปิดร้านได้สองเดือน มันก็ต้องขาดทุนสะสมแบบนี้ล่ะ โอ้โหยพ่อ พ่ออุตส่าห์ส่งหนูเรียนจนจบปริญญาเลยเด้ สิให้หนูเมื่อบานไปเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่มันสิเป็นขี้ปากชาวบ้านเอาเด้พ่อ หนูขอเอาความสามารถที่ร่ำเรียนมา มาสู่ต่อจักตั้งดีกว่า เนาะ จ้าพ่อ คิดฮอดพ่อเด้อ ส่ำนี้ล่ะ
ใช่ร้านนี้จริงๆนะแก ไม่ผิดแน่นะ
ใช่ร้านนี้แหละ
ไม่ผิดแน่นอน
พี่หมู
เอ้าพวกแกมาได้ไงกันเนี่ย
ก็พวกเรารู้ข่าวนะสิว่าพี่หมูเปิดร้าน ก็เลยแวะมาหา
เออใครบอกเหรอ
ใครบอกไม่สำคัญหรอกค่ะ แต่ที่สำคัญตอนนี้พวกเราหิวมากเลยค่ะพี่หมู
ใช่ใช่ พวกเรายังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้า แบกท้องมากินร้านพี่หมูเลยนะคะเนี่ย อุ๊ย
โอ้ย
ฉันอยากกินสปาเกตตี้อันเนี้ย
อุ้ยแกบิงซูรสช็อกโกแลตไหม
น่ากินเนาะ สั่งสั่งให้หมดเลยให้หมดเลยเอาให้หมดเลย
น่ากินมาก
เอาทุกอย่างในนี้หมดเลย
ฉันว่าอย่างละสองไปเลย
ฉันด้วยฉันด้วย
จัดไป
เออสั่งกันเยอะจัง จะกินกันหมดเหรอ
ก็ต้องหมดอยู่แล้วสิคะ ก็พวกเรามันนักกินจุตัวแม่นี่เนอะ
ทำไมอ่ะพี่หมู ไม่ดีเหรอ
เออ ก็ดีก็ดี
นี่บิลค่าอาหารครับ
ขอบคุณค่ะ โห สองพันห้า
โอ้ยแน่นไปหมดทั้งตัวเลย
ฉันก็เหมือนกัน ตอนแรกว่าจะสั่งกลับบ้านด้วย แต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วว่ะ
แต่ก็ต้องขอบคุณพี่รหัสมากนะคะ ที่ช่วยให้น้องๆอิ่มมื้อนี้ เอาพวกเราขอบคุณพี่รหัสแล้ว ขอบคุณค่ะ
อ้าว ให้พี่เลี้ยงเหรอ แล้วทำไมไม่หารกันล่ะ
โอ๊ยไม่เอาหรอกค่ะ พี่เป็นพี่รหัสก็ต้องดูแลพวกเราสิคะ
ใช่ใช่แล้วที่สำคัญเลยนะครับ พวกเราชอบของฟรีที่สุดในโลกเลย
เอานะพี่หมู เลี้ยงน้องมื้อสองมื้อจะเป็นไรไป นี่โชคดีนะเนี่ยที่เป็นพวกเรา ถ้าเป็นสายรหัสอื่นเขาลากไปเลี้ยงในร้านอาหารน้ำแพงกันหมดแล้ว
ใช่ใช่
ใช่ใช่
อืม เดี๋ยวพี่จ่ายให้ก็ได้
เย้
อย่างนี้ค่ะพี่รหัส
สุดยอดไปเลย
พี่ลูกหมูใจดีที่สุดในโลกเลย พี่หมูเขาเป็นอะไรเหรอ ถึงหนีมานั่งเงียบๆคนเดียว
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
ลองเข้าไปถามดูไหม
พี่หมู
อ้าว พวกแก มีอะไรหรือเปล่า
เปล่าหรอก พี่หมูนั่นแหละเป็นอะไรหรือเปล่า ถึงมานั่งตรงนี้คนเดียว
เปล่าสักหน่อยนี่ พี่ไม่ได้เป็นอะไร
พี่หมูอย่างงอนพวกเราเลยนะ ถ้าพี่ลูกหมูงอนพวกเราแล้วใครจะติวให้พวกเราล่ะ
ใช่ใช่ ถ้าพวกเราติดเอฟขึ้นมา มีหวังเรียนไม่จบแน่เลย
แกคนเดียวละสิไอซ์ระดับฉันยังไงก็จบอยู่แล้ว
จบอะจบ แต่คงได้จบพร้อมแพทย์แปดปีแน่ๆ
แหมเยวา แกเองก็ชอบหลับในคลาสเหมือนกันแหละ เรียนจบแค่ในฝันไม่นับว่าจบหรอกนะ
แต่ครั้งล่าสุดคนที่หลับเป็นแกนะไอซ์
ได้ข่าวว่าแกไม่ได้เข้าคลาสแล้วแกรู้เรื่องนี้ได้ไง เยวาใช่ไหมเยวาเล่าใช่ไหม
ฉันหลับฉันจะเล่าได้ไงยะ
แล้วแกรู้เรื่องนี้ได้ไงอีฝน
พอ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 ทั้งหมดแล้วแหละ
นี่ไงพี่ลูกหมูยิ้มออกมาแล้ว
ไปพวกเราไปสั่งข้าวกันดีกว่า
นั่งนั่งนั่ง
กินอะไรดีอ่ะ ขอเมนูหน่อยครับพี่หมู ขอบคุณนะครับ พวกแกจะกินอะไร
ไหนไหนมาดูหน่อย
อืม
หูย น่ากินทุกอย่างเลยอ่ะพี่หมู หนูเอาต้มยำกุ้งถ้วยใหญ่ แล้วก็ไข่ตุ๋นด้วย
ไหนฉันขอดูบ้าง อุ้ยปลากระพงทอดน้ำปลา งั้นหนูเอาปลากระพงทอดน้ำปลาหนึ่งที่ค่ะ ขอปลาตัวใหญ่ๆเลยนะคะพี่หมู
จ้า
งั้นผมเอากุ้งทอดกระเทียมกับปลาหมึกนึ่งมะนาวครับ
หูย ของโปรดทั้งนั้นเลยอ่ะ เอามาอย่างละสองเลยจ้ะพี่หมู
จ้า
โอ้ย อิ่มจัง ยัดไม่ไหวแล้วเนี่ย ฉันว่าน้ำหนักขึ้นแน่เลยอ่ะ
แหม มาบ่นอะไรตอนกินหมดแล้วล่ะ ตอนสั่งไม่เห็นจะกลัวอ้วนเลย
ก็ช่วยไม่ได้นี่ กับข้าวร้านพี่หมูอร่อยทุกอย่างเลยเนาะ
จริง ไว้วันหลังเรามากินร้านพี่หมูอีกดีกว่า
ฉันจะสั่งปลากระพงทอดน้ำปลาเยอะๆเลย
กินกันล้างผ่านขนาดนี้ สงสัยเราจะต้องได้ปิดร้านจริงๆแล้วแหละ
ไปไปพวกเรา
พวกแกจะไปไหนกันอะ
อืม พอดีพวกเรามีธุระต้องรีบไปต่อนะครับ แต่ว่ามื้อนี้อร่อยมากเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับพี่หมู
เหมือนเดิมนะพี่หมู พวกเราขอติดไว้ก่อน ไปไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิ
พวกเรารู้มาว่าพี่ลูกหมูเปิดร้านอาหารต้องใช้เงินเยอะ และตอนนี้ยังไม่ได้กำไร
พวกเราเลยรวบรวมเงินก้อนนี้ หวังว่าจะพอต่อทุนช่วยเหลือให้พี่เปิดร้านต่อได้
แทนคำขอบคุณที่พี่ลูกหมูคอยช่วยเหลือพวกเรา และเป็นพี่ที่ดีเสมอมา
พวกเรารักพี่เสมอ ขอบคุณนะ วา ฝน ไอซ์
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ